เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคในการคิดค่าคอมของแอดมินในทีมเรากันนะครับ ก็จะเป็นแบบเทคนิคในการคิดค่าคอมแบบง่ายๆนะครับก็อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่หน้าเว็บของ MYORDER นะครับและไปที่คำสั่งซื้อสำเร็จนะฮะ พอมาถึงหน้าคำสั่งซื้อสำเร็จใช่ไหมครับ ให้ทุกคนนะครับดูตรงคำว่าแสดงผลข้างบนนี้นะครับ เราสามารถกรองได้นะครับ ว่าเราจะคิดค่าคอมนะครับ อาจจะเป็นของเดือนนี้ของสัปดาห์นี้หรือของวันนี้ก็ได้นะครับ ทุกคนเนี่ยมีฟิลเตอร์แบบนี้เลยนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นของเดือนนี้แล้วกันเนาะอ่ะแบบนี้ก็จะเป็นการคิดค่าคอมของแอดมินในเดือนนี้ทั้งหมดนะครับ ทุกคนเนาะมันก็จะขึ้นออเดอร์ในเดือนนี้ขึ้นมานะครับ ว่ามีออเดอร์ไหนบ้างนะครับ เราก็ทำการติ๊กถูกตรงข้างบนนี้นะครับ ที่อยู่ข้างหน้าคำสั่งซื้อนะครับ มันจะเป็นการติ๊กถูกโดยการเลือกทั้งหมดนั่นเองนะครับ ทุกคนเนาะหลังจากนั้นนะครับให้เลือกไปที่ export to Excel นะครับ ข้างหลังนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับเราจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับ รูปแบบเดิม รูปแบบที่ หนึ่ง หรือรูปแบบที่ สอง ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นรูปแบบเดิมนะครับอ่ากดได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกที่เก็บนะครับ และกดเซฟได้เลยครับ พอเราเซฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปหาไฟล์ Excel อันนั้นนะครับ ที่เราได้เซฟไปแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าของไฟล์ Excel ที่ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือเปิดใช้งานการแก้ไขนั่นเองนะครับ กดเปิดได้เลย อ่า อันนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลออเดอร์ทั้งหมดนะครับ ที่เราดาวน์โหลดออกมาเนาะ เราก็เลื่อนไปข้างหลังเลยครับ อ่า มันจะมีชื่อแอดมินอยู่นะครับ ของผมนะครับจะมีแอดมินอยู่ สอง คนนะครับ ก็คือแอดมินส้มนะครับ แล้วก็แอดมินหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าคนไหนนะครับ มีแอดมินหลายคนเนี่ย มันก็จะขึ้นชื่อแอดมินทั้งหมดมาเลยนะครับ อาจจะเป็นแบบแอดมินหนึ่งแอดมินสองแอดมินสามแอดมินสี่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือแล้วแต่จำนวนแอดมินในทีมเราเลยนั่นเองนะครับ มาเรามาถึงวิธีการคิดค่าคอมนะครับ มันจะเป็นวิธีแบบง่ายๆนะทุกคนนะ ก็อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนมาดูตรงที่ช่องหรือว่าคอลัมน์ที่เขียนว่ายืนยันการชำระเงินโดยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับระบบนะครับก็จะขึ้นชื่อของแอดมินนะครับที่ปิดยอดของออเดอร์นั้นๆได้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นแอดมินส้มแอดมินหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ถ้ามีหลายคนก็จะขึ้นหลายชื่อนะครับอ่าวิธีการคิดนะครับ เราจะคิดทีละคนนะครับ ถามว่าคิดยังไงใช่ไหมครับ ก็ให้ผมนะครับเอาเมาส์ไปชี้ข้างบนนะครับ นี่นะครับ ตรงคอลัมน์นี้นะครับ คอลัมน์ของผมก็จะเป็นคอลัมน์ U นะครับ ที่เป็นการยืนยันการชำระเงินนะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้นะครับเนี่ยให้มันเป็นลูกศรสีดำๆแบบนี้นะอะไรลองดูใหม่นะ เนี่ยมันจะเป็นลูกศรสีดำๆขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกได้เลยครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบการฟิลเตอร์ออกมาแบบนี้เลยนะทุกคนและให้ทุกคนนะครับดูที่เมนูทางด้านบนนะครับ ที่เป็นแถบเครื่องมือนะครับ toolbar ตรงนี้เนาะ ไปตรงคำว่าข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันจะเขียนว่า data นะทุกคน ก็กดคลิกไปได้เลยครับ และให้ทุกคนนะครับคลิกตรงคำว่าตัวกรองนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นคำว่าฟิลเตอร์นั่นเองนะครับ ก็กดคลิกไปได้เลยครับหนึ่งทีนะปึ๊บ อ่า มันก็จะมีลูกศรขึ้นมาข้างหลังตรงนี้เลยนะครับ ตรงคอลัมน์ U นะ เราก็สามารถคลิกตรงลูกศรนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการกรองชื่อของแอดมินนั่นเองนะครับผมจะคลิกให้ทุกคนดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นชื่อแอดมินของผมมานะครับ ทั้งสองคนเลยก็คือแอดมินน้ำส้มกับแอดมินหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นติ๊กถูกทั้งหมดอยู่ใช่ไหมครับ ผมก็เอาติ๊กถูกทั้งหมดออกนะครับ แล้วก็เลือกแอดมินคนใดคนหนึ่งนะครับ ผมจะเลือกเป็นแอดมินส้มก่อนนะครับ แล้วกดตกลงครับ อ่า เห็นไหมครับ ในหน้าของ Excel นะครับ มันก็จะแสดงเฉพาะออเดอร์ที่แอดมินส้มปิดเท่านั้นนะครับ นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะทุกคน หรือถ้าเกิดอยากดูของแอดมินหนึ่งนะครับ ก็กดแค่ของแอดมินหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วกดตกลง เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นแค่ออเดอร์ของแอดมินหนึ่งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปอย่างตอนแรกเลยนะครับ ก็คือถ้ามีแอดมินหลายคนมันก็จะขึ้นมาหลายชื่อนั่นเองนะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวผมจะมาลองคิดค่าคอมของแอดมินหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรากรองฟิลเตอร์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เรามาที่ยอดเงินนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ คอลัมน์ P นะครับของผมนะ ตรงคำว่ายอดเงินนะครับ ตรงนี้นะ มันจะแสดงยอดเงินแบบนี้ขึ้นมานะครับ บางคนนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะยังไม่สามารถคิดเงินได้นะครับ หรือว่ายังไม่สามารถคำนวณได้นั่นเองนะครับ ให้เราลากคลุมนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ที่เป็นตัวเลขตรงนี้นะ และคลิกตรงสามเหลี่ยมสีเหลืองตรงนี้เลย และให้เลือกเมนูแปลงเป็นตัวเลขนะครับ อ่า มันก็จะกลายเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นยอดขายแต่ละออเดอร์ทั้งหมดนะครับ ที่แอดมินหนึ่งปิดได้นั่นเองนะครับ เราจะคิดค่าคอมนะครับ เราต้องคิดยอดรวมก่อนใช่ไหมฮะ แล้วก็เลือกนะครับ ตรงไหนก็ได้ครับที่มันว่างนะครับ แล้วก็กด เท่ากับนะครับ แล้วก็ sum นะครับ sum นะทุกคนนะ ก็ sum มันเลยนะ นี่ลากคลุมเลยครับ แล้วก็ enter นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นยอดขายทั้งหมดที่แอดมินหนึ่งหามาได้นั่นเองนะครับ ทุกคน หรือจะใช้อีกวิธีก็ได้นะครับ แบบง่ายๆเลยนะ ก็คือ เราก็ลากคลุมตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วไปที่หน้าแรกนะครับ หรือว่า Home นะครับ ตรงเมนู Toolbar นะ แล้วก็เลือกข้างหลังนะครับ ที่เป็นผลรวมอัตโนมัติตรงนี้นะ หรือก็คือ sum เหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ว่าตรงนี้เราไม่ต้องพิมพ์นะทุกคนเนาะ แล้วก็คลิกได้เลยครับ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะ sum ออกมาเป็น สี่ร้อยห้าสิบ เท่ากันนะทุกคนนะ อ่า ทีนี้นะครับ เราก็จะได้ยอดรวมมาใช่ไหมครับ เราสามารถนำยอดรวมนี้นะครับ ไปคิดค่าคอมของแอดมินเราได้เลยนะทุกคน ซึ่งการคิดค่าคอมนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยอาจจะคิด ห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรแบบนี้นะทุกคนเนาะ เราสามารถเอาไปคิดในเครื่องคิดเลขในกระดาษหรือว่าที่ไหนก็ได้นะครับ ที่ลูกค้าต้องการนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นคิดใน Excel นี้เลยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนนะ อ่ะ อ่า สมมติผมคิดเป็นค่าคอมแล้วกันนะ อ่า ค่าคอมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคิด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วก็ เอาเมาส์นะครับไปจิ้มตรง สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือคูณ สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ enter ได้เลยครับ อ่า มันก็จะเป็น สี่สิบห้า บาทนะครับ สำหรับค่าคอมของแอดมินหนึ่งนั่นเองนะครับ ทุกคน หรือถ้าเกิดคิดแบบค่าคอม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะเป็นคูณด้วย สอง หาร หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะได้ เก้า บาทนั่นเองนะครับ เป็นประมาณนี้นะสำหรับวิธีการคิดค่าคอมนะทุกคนเนาะ แล้วก็สามารถนำเลขตัวนี้นะครับ ไปจดหรือว่าไปสร้างอีกชีตหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อเป็นแบบชีตบันทึกค่าคอมอะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้ผมจะเขียนไว้หน้านี้แล้วกันเนาะ จะได้ไม่งงเนาะ อ่า ค่าคอมของแอดมินหนึ่ง อ่า ได้ไป เก้า บาทนะฮะ อ่า อันนี้คือจดไว้เฉยนะครับ <laughs> จดไว้แบบกันลืมกันลืม มาเดี๋ยวเรามาทำค่าคอมของแอดมินคนต่อไปนะครับ อ่า แล้วก็มาฟิลเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ตรงช่องที่ยืนยันการชำระเงินนะครับ ที่เราได้ทำฟิลเตอร์ไว้เมื่อกี้เนาะ ก็จะเป็นแอดมินน้ำส้มนะครับอ่าติ๊กถูกไปครับแล้วกดตกลงอ่ามันก็จะขึ้นออเดอร์ทั้งหมดนะครับที่แอดมินน้ำส้มเนี่ยปิดการขายได้นั่นเองนะครับทุกคนก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับมาดูที่ช่องที่เป็นยอดขายนะครับซึ่งถ้าเกิดขึ้นแบบนี้นะครับที่มันมีแบบตัวเลขมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วมันมีสามเหลี่ยมเขียวๆขึ้นข้างบนเนี่ยคือมันยังคำนวณไม่ได้นะครับเราก็ลากคลุมนะครับแล้วกดสามเหลี่ยมเหลืองๆเหมือนเดิมเลยแล้วก็เลือกเป็นแปลงเป็นตัวเลขนะครับ อ่าสามเหลี่ยมเขียวๆมันก็จะหายไปแล้วเห็นไหมเราก็สามารถคิดได้แล้วนะครับเราก็จะหาค่า sum ก่อนเหมือนเดิมครับก็คือหายอดขายรวมทั้งหมดของแอดมินน้ำส้มนั่นเองนะครับก็จะ sum ของยอดนี้เลยนะฮะนี่แล้วก็กด enter ครับ อ่าแอดมินน้ำส้มนะครับในเดือนนี้นะครับขายไปได้ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับอ่าเราก็จะมาคิดค่าคอมกันเหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าเราจะคิดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยที่เรากำหนดไว้นะครับว่าจะให้ค่าคอมเนี่ยแอดมินคนละกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายนะครับสมมุติผมให้น้ำส้มนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหมือนเดิมครับพิมพ์เท่ากับนะครับแล้วก็เอาเมาส์คลิกที่ยอดขายทั้งหมดนะครับที่แอดมินน้ำส้มทำได้นะครับก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ คูณด้วย สิบ หาร หนึ่งร้อย อ่านี่คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือแอดมินน้ำส้มนะครับจะได้ค่าคอมในเดือนนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าบาทนั่นเองนะครับหรือถ้าคิด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นยอด หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับอ่าหนึ่งพันห้าสิบ บาท คูณ สอง หาร หนึ่งร้อยอ่านี่คือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วกด enter ได้เลยอ่าก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเทคนิควิธีการคิดค่าคอมแบบง่ายๆแบบคร่าวๆนะครับสำหรับแอดมินของเราในทีมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันอีกหนึ่งอันนะครับทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเรามาที่หน้าเว็บของ MYORDER เหมือนเดิมนะครับครั้งนี้นะครับผมจะเลือกระยะเวลาในการคิดค่าคอมเองนะครับทุกคนนะก็เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับที่เป็นระยะเวลานะทุกคนนะแล้วก็กดตรงรูปปฏิทินนะครับทางด้านหลังนะครับทุกคนก็กดคลิกไปได้เลยครับ อ่ะตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกวันที่เราต้องการได้เลยนะครับว่าเราจะคิดค่าคอมของแอดมินนะครับตั้งแต่วันที่เท่าไหนถึงวันที่เท่าไหร่ได้เลยนะครับอย่างเช่นผมเลือกแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับแล้วกดค้นหาครับ อ่ามันก็จะขึ้นออเดอร์ทั้งหมดนะครับในวันที่เราเลือกมาแบบนี้เลยนะครับทุกคนผมก็ทำเหมือนเดิมครับกดตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการติ๊กเลือกทั้งหมดนะครับแล้วกด Export Excel นะครับแล้วเลือกเป็นรูปแบบเดิมนะทุกคนนะอ่าหลังจากนั้นเลือกที่เก็บนะครับแล้วกด Save ได้เลย และให้เรานะครับไปเปิดไฟล์ Excel นะครับที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะทุกคนเนาะอันนี้เป็นการทวนอีกรอบนึงนะครับก็คือเปิดการใช้งานการแก้ไขนะทุกคนนะ อ่าแล้วก็เลื่อนไปด้านหลังเหมือนเดิมเลย อ่าทุกคนเห็นไหมครับว่าอันนี้ที่ผมโหลดมาเนี่ยแอดมินหนึ่งนะครับมียอดขายหรือว่ามีออเดอร์เพิ่มขึ้นนะทุกคนเนาะแล้วก็จะมากรองฟิลเตอร์เหมือนเดิมครับเอาเมาส์นะครับไปคลิกตรงคอลัมน์ U นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับให้มันเป็นลูกศรสีดำกดคลิกทีครับและไปที่แถบเครื่องมือนะครับที่เขียนว่าข้อมูล และเลือกตัวกรองนะครับหรือว่าฟิลเตอร์นั่นเองนะ อ่ามันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับก็กดลูกศรนะครับแล้วก็เลือกเฉพาะแอดมินที่เราต้องการได้เลยนะครับผมผมก็จะเลือกเฉพาะแอดมินหนึ่งนะครับ อ่ากดตกลงครับอ่าเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นเฉพาะยอดขายของแอดมินหนึ่งมาแล้วนะทุกคน แล้วก็ไปที่ตรงยอดเงินนะครับ เห็นไหมครับ มันยังมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมสีเขียวอยู่ตรงมุมนะครับ มุมบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากคลุมเหมือนเดิมนะ แล้วก็กดตรงสามเหลี่ยมสีเหลืองครับ ให้กลายเป็นตัวเลขนะทุกคนนะนี่แปลงเป็นตัวเลขครับ อ่า แค่นี้นะครับ เราก็สามารถคิดค่าคอมของแอดมินหนึ่งได้แล้วนะครับ ก็หาค่า sum ก่อนเลยนะครับ เหมือนเดิมนะ sum sum นะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดเลย และกด enter ครับ อ่า ก็จะได้ยอดขายของแอดมินหนึ่งในเดือนนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็มาคิดค่าคอมกันเหมือนเดิมนะทุกคนนะ อ่า ค่าคอม สมมุติว่าเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ ก็จะเป็นเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อย ตัวนี้นะครับ คูณกับ ห้า หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ นี่ก็จะเป็น เก้าสิบห้า บาทนั่นเองนะครับสำหรับค่าคอมของแอดมินหนึ่งในวันที่ที่ผมเลือกนะครับ ก็คือ หนึ่ง พฤศจิกาถึง สิบหก พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับวิธีการคิดค่าคอมของแอดมินในทีมเรานะครับ ถ้าเกิดใครนะครับไม่เข้าใจหรือว่าติดปัญหาตรงไหนหรือมีข้อสงสัยอะไรนะครับ สามารถติดต่อสอบถามแอดมินของ MYORDER ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว และเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ